ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเดิมนะครับจะใช้ได้ถึงวันที่ 31 มีนาคม 258 นะครับก็หมายความว่าท่านใดนะครับที่ได้รับสิทธิ์ในปีที่ผ่านมานะครับบัตรจะใช้ได้ถึงวันที่ 31 มีนาคม 258 ซึ่งท่านนะครับหากลงทะเบียนไม่ผ่านก็จะไม่สามารถใช้บัตรนี้ต่อได้นั่นเองนะครับและหากท่านใดนะครับลงทะเบียนผ่านแล้วนะครับจะได้รับเงินเยียวยาจากทางรัฐบาลเท่าไหร่นะครับเบื้องต้น อาจจะยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับคาดว่าจะได้รับเท่าเดิมดังนี้นะครับ ซึ่งคุณสมบัติผู้ลงทะเบียนตามเกณฑ์นะครับจะได้รับเงินช่วยเหลือประมาณ 1,545 บาทนะครับแยกเป็นวงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค300 บาทต่อคนต่อเดือนนะครับอันนี้ก็ใช้ได้เดือนต่อเดือนนะครับไม่สามารถสะสมได้ไม่สามารถกดมาเป็นเงินสดได้นะครับ แล้วก็วงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ750 บาทต่อคนต่อเดือนซึ่งเงินค่าเดินทางนี้น่าจะเอามาเติมนะครับให้เป็นค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค